ต่อไปความเพียรสาม บทที่หก บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสิยัง วิหารติอิสิปตะเนมิคทาเย ตัตตะโก ตัตตะโขภวะ ภควา ปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเว อันตา อันตา ปัพพชิเตนะ เสวิตพาโย จายังกาเมสุกามสุขัน ลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุ โปถุชนิโก อนะยิโลยิโย ลิโย อนันตสันหิโต โยจายัง อัฏฐกิละ มัฏฐานุโอโค ทุกโขอนะริโยอนันตสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุ อุโภ อันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกลานีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัฏติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกลานี ญาณ กละกาลนีอุป อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สัง วัตติ อายะเมวะอ ริโย อัฏฐัง คิโก มัคโค เสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะสัง วัฏฏติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิ ทุกขามะระณัมปิทุกขัง โสกะปริ เทวะทุกขะ โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัป ปะโยโคทุกโขปิเยหิ ปิปปะโยโคทุกโขยัมปิปินังนะ ละ ภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน ภ วิกา นันทิราคะสหคตา ตัตตระตันตราภินันทินี เฉยยะถีถีนะถีทังกามะตัณหาภวตัณหาอภิว ตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะตัณหายะ อเสส วิราคะ นิโรโธจาโค ปฏิ นิสสโค มุตติอนาคโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เฉยยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปโต สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวา วายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจ จันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโก อุทปทิตังโขปะทินังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทิปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิตังโข ปะทิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทิปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจ จันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิ ปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโกอุทปทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหา ตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอาโลโกอุทปทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติโนเม ปหินันติเมเม ภิกขเว ปุพเพอะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณังอุทปทิปาอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโก อุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุส สุเตสุธัมเมสุ จักขูจักขุงอุทปทิญาณังอุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโก อุทปทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปธิญาณัง อุทปธิปัญญา อุทปธิวิชชา อุทปธิอาโลโก อุทปธิตังโขปะทิปะนิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกา สัจจิกตันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปธิญาณัง อุทปธิปัญญา อุทปธิวิชชา อุทปธิอาโลโก อุทปธิ อิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจ จันติเม ภิกขเว บุพเพอนะ นุสสุ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปธิญาณัง อุทปธิปัญญา อุทปธิวิชชา อุทปธิอาโลโก อุทปธิ ตังโขปะนิทังทุกข นิโรธคามิ มินี ปฏิปทาอริยสัจจัง วาเวตัพพันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปธิญาณัง อุทปธิปัญญา อุทปธิวิชชา อุทปธิอาโลโก อุทปธิตังโข ปะนิทังทุกขนิ โรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว บุพเพอนะนุส สุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปธิญาณัง อุทปธิปัญญา อุทปธิวิชชา อุทปธิอาโลโก อุทปธิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริย สัจเจสุ เอวันติปริวัฏถัง ปริวัฏถัง ปริวัตตังทวาทะ สากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเว สเทวะเก โลเกสมาละเกสพัน มะเก สัสสะมนะ พราหมณิยา ปชายะ สเทวนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโตจะ โขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสู จตูสุ อริยจักเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทัสสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาละเก สพันมะเก สสัตมนะ พามนิมานิ พามมนิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมพุทโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัจจะปนะ เม ทัสสนัง อุทปธิ อะกุปปา เมวิมุตติ อายมันติมา ชาติ นัตถิธานิ ปุ นัพพะโลโวติ อิทมา อิทมะโลจะ ภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขู ภควโตภาสิตัง อภิอภินันทุง อิมัสสมินจะปนะปนะ เวยากะละนัสสมิง พิญญาพิญญาพิญญมาเน อายัสสมะโต โกนทันส โกนทัน ยัสสะ วิรชัง วิตมะลัง ธัมมะ จักขุง อุทปาทิ ยังกินจิ สมุต สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธมัมมันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสิยัง อิสิปตเน มิคะทาเย อนุตตรังธัมม จักกังปวัตติตัง อัปปะ ปฏิวัตติยัง สมะเนนะวา พามะ เนนะ วา เทวานะ วา มาเรนะวา ธัมมุนา วา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมหาราชหารา ชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราชาชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธม นุสสาเวสุง ตาวิติงสานิงเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสุทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ดุสิตาเทวานังสัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตามิตวสวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระนิมมิตวามิตวสวัตตีตีนังเทวานังสุทธัง สุตวาพมกายิกาเทวาสัทธม นุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคะ ทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะ อัปปะ พิวัตติยังสมะเนนะ วา พมมะเนนะวา เทวานะวา มาเลนะ วา พมมุนาวา เกนะกิ วาโลกัสสมินติอิตีหะ อิติหะเตนะขเนนะเตนะ มหุตเตนะยาวะ พมมะ พัมมะโลกา สัทโทอัพภุคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกตา โลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโนโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานัง เทวา นุภา วัง อัฏฐโขภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตตะโพ โกณฑัญโกณฑัญโญอัญญาสิ วัตตะโพโกณฑัญโญติ อิติ อิติหิ อิติหิทัง อายันมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตตวานะเตตะวะนามัง อโหสีติ จบบทที่หก